ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเอยซากุระกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องนี้นะมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนแล้วและสำหรับที่คนทุกคนเขาจะผิดว่ายี่สิบแปดขวบใช่ค่ะพี่ยี่สิบแปดขวบถูกต้อง แต่ว่าใกล้ปใกล้จะปสามแล้วมีหน้าสอบขึ้นปสามแล้วนะ
เขาเจ้าหลวง ก็ต้องรอกำหนด
อายุไม่ใช่น้อยแล้วค่ะ
เห็นนอนว่าคงจะน้อยอ่ะ
เออ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านกันนะคะแต่ไอดีบ้านนะ เอามาจากช่องพี่ตังกวาแล้วก็ที่เขาจากช่องพี่บอด้วยนะ อันนี้ก็ขออนุญาตจากน้องอายอนนะคะ น้องอายอนก็คือเป็นไอดีผับบาร์บาร์เหล้าแล้วก็ห้องเช่าแถวนะคะ
เขาคงได้ปะกัน
หนึ่งแปดหนึ่งหก
เจ้าจะได้รู้ว่าเขาบอก
หนึ่งห้า
เจ้าพ่อก็อนุญาต
เก้าศูนย์สองหนึ่ง สี่แปดสอง สี่แปด
น้องก็ต้องไปที่เฮีย
สองหนึ่ง
ทุกอย่างเรียบร้อย
อันนี้มันก็จะต้อง มันก็วาร์ปไปให้อยู่ดีเนาะ ถ้าทุกคนไม่ติดข้างล่างก็จะไม่วาร์ปไปให้เด้อ ทุกคน
เจ้าแม่
แซงไปทุกคน เซฟก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
ขอบใจเด้อสำหรับ
ไม่ใช่ว่ามันแบบว่า นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ อัดแน่นหมดเลยค่ะ ตรงนี้เขาแบบใช้พับให้เยอะมากที่สุดเนาะ คงอ่ะงั้นมั้ง แล้วก็อันนี้นะคะ ไอ้ลงง่ายๆนะคะทำอย่างนี้นะ แล้วก็ลื่นลงไปเลย กดเดิน กดเดินเดินเนี่ยเดินอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันก็จะลงให้ หรือว่าถ้าเราคนไม่อยากก็ลงไปอย่างนี้เลย
ตัวแต่ เจ้าสีวงมาได้มา
ข้างนอกเขาก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคะ ต้นไม้บางต้นนะ เดี๋ยวพาเขาไปดูในบ้านกันเลยจ้า
ใจ
เมื่อกี้พูดภาษาไทยหรือเปล่า พาเข้าไปดูในบ้านนะคะ
เจ้าราช
อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่แบบคอยอีกที่นึงนะคะ เป็นแบบว่าหมู่ญาติมาเที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูทีวีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ น้ำก็จะประมาณนี้
เวสา บาเจ้าเจ้าราชบุตร เจ้าหลวงคือเข้าเฝ้าได้แล้วค่ำนี้บาเจ้า
ห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ สวยมากอะทุกคน อุ้ยคอมพิวเตอร์เลยสงสัยจะทำยูทูบเบอร์นะเนี่ย คนเนี้ย หนูจินตนาการเก่งมากค่ะ ยังสร้างไม่เก่งเท่าพี่นะพี่ตกแต่งบางอย่างเฉยๆนะ พี่ขี้เกียจ ใช่พี่ขี้เกียจ ที่แกมาทำยูทูบทำไมเอออยากทำ ว่างๆอยู่ว่างๆ เปียโนค่ะ ส่วนตรงนี้น่าเล่นนะ ไม่น่ารักพูดผิด ตรงนี้จะเป็นโต๊ะคอมนะคะ โอ้น้องมีทำสร้างเยอะอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะมีแค่นี้ แจก ไอ ดี อีกรอบนึงนะคะ ก็ผิด อันนี้คือ ไอ ดี ค่ะ
เอยเอยเลยเออเอยไลน์บอกย่านะว่าจะให้แม่ไปส่งอ่ะ
บอกแล้ว
ปู่เขาจะได้ไม่ต้องตื่น
หนึ่งหก ไอ ดี ต่อไปนะคะ หนึ่งหก ห้าหนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ด อันนี้จะเป็นห้อง ห้องสามแถว ห้องสามแถวอันนี้เซฟได้นะ แต่พี่อยากให้เครดิต
พรุ่งนี้เอเอไม่ได้นะแม่ไปส่ง รู้เปล่า
รู้รู้แหละ
รถติด
อะไรก็เซฟนะคะ อันจะเป็นห้องเช่าธรรมดา ประมาณนี้ เป็นห้องน้ำ
อ้าวจุกไอ้นี่ไปไหนอ่ะ
มันหล่นเนาะ มัน มันหลุด
อ้าวหลุดแล้วทำไมอ่ะหล่นหายไปเลยเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องนึงนะ ที่มันมีคอม อันนี้เป็นห้องที่พวกแบบว่ามีรูเมทเนาะ ก็เป็นอีกห้องนึงนะ แล้วตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน ตรงนี้โอ้โหสวยมากเลยนะ บินไปบินไปโบยบินโบยบินเขาเรียกว่าโบยบินเนาะ โอ้ห้องนี้มีรูเมทเยอะเหรอ อ๋อมีรูเมทสี่คน เยอะอยู่นะ อันนี้จะเป็นร้านอาหารตามสั่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมสูตรจากร้อยเอ็ดแต่ร้อยแต่อร่อย แต่ แต่อร่อยร้อยปี โอ้โหร้านอาหารใหญ่มากแต่ทุกคนเล็กนิดนึงนะ อย่างนี้จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ อ๋อเป็นห้องซักผ้านะ เป็นที่ซักผ้า ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแค่นี้ ไอ ดี นะ ไอ ดี ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ใส่ ไอ ดี ใหม่เลยนะ อันนี้เป็นที่สุดท้ายนะคะ
ของทุกชิ้นที่เคยซื้อต่างมีเรื่องราว
เป็นผับนะคะ ผับของน้องอายอนนะอันนี้อันนั้นก็ของน้องอายอนเนาะ
อายอนอายอยเหรอ
อันนั้นนะพี่ทำจะไม่ผิดนะ
ฮะ
มันทำคลิป
อายอนแปลว่าอะไรอายอยเหรอ
อายอนคือชื่อของไงแม่
นึกว่าแปลว่าอายอย อายอนอายอย
โอ้ยแสบมากแสบมาก
ทาดีๆหน่อยทาดีๆหน่อยไม่แสบ
แสบมากแสบมาก
อย่าสิ
โอ้ยอ่ะ
นี่อุตส่าห์ทานี่นะนะอย่าไปแกะมันอีก
โอ้ ยแสบ เจ้า โอ้พระเจ้าเจ็บแผลขอโทษนะคะไอ้ที่คุยกับแม่เดี๋ยวจะตัดออก ผับก็จะประมาณนะใหญ่มากอะทุกคน ถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็น่าเลยนะ น่ารักทุกคน เขาบอกว่าแบบว่ามันเป็นผับแบบว่า ก็เป็นผับอะเนาะ ตรงนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตโอ้โหคอนเสิร์ต ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ที่นั่งมาดื่มเหล้า <laughs> ดื่มไวน์ดื่มเหล้า โอเค ข้างบนมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ข้างบนน้อยมากนะ ข้างบนมีน้อย ข้างบนมีน้อยจริงๆ เดี๋ยวเราใช้แค่ส่วนข้างล่างไป
เอ้ยทำไมมัวแล้วล่ะ
และนี่นะคะคือ ไอ ดี ปิดท้ายนะคะของคลิป สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย